เนื่องในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมอุดหนุนกระเช้าสินค้า OTOP จากผู้ผลิตผู้ประกอบการทั้ง สิบแปด อำเภอทั่วทั้งจังหวัดสกลนคร
ภายใต้คอนเซปต์ของขวัญปีใหม่ ล้ำค่าถูกใจ รวมไว้ในกระเช้า OTOP สินค้าของเรามีทั้งหมด สี่สิบหก กระเช้า สี่สิบสี่ รูปแบบ ในราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท จนไปถึงกระเช้าพรีเมียม
สำหรับท่านที่สนใจสามารถเลือกชมกระเช้าสินค้าได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code
หรือ Walk in ได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร ศาลากลางหลังเก่าชั้นหนึ่ง
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ แล้วมาอุดหนุนพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แล้วมาอุดหนุนพวกเราเยอะๆนะครับ